เอาล่ะกราบสวัสดีนะครับผม อ่ะ stream ขึ้นได้ยังครับตอนนี้ ผมมานะครับผม นะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาดัน rank ยาวๆเลย คือ Conqueror เป้าหมายคือ rank Conqueror นะครับผม มา โอ้ยเพลงเพลงเพลง เห็นแล้วผมมาละ ตอนนี้เราไปเล่นออฟไลน์ผมก็ได้ตัวละครมา มีตัวละครหมดยี่สิบห้าตัว นี่ตัวละครใน อาร์ วี ผมมีทั้งหมดยี่สิบห้าตัวนะครับ กว่า ดีเยอะเลยจะขึ้นแต้มหนัก เน็ตปิงนิดนิดหน่อยหน่อย วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ผมอินเทอร์เน็ตนะครับผม ผมก็หลังจากวันนี้เป็นต้นไปผมก็จะไม่มีอินเทอร์เน็ตในการเล่นในการ stream เลย นี่ลองถึงไบรอนผมก็จะได้ก็จะอยากเป็นตัว offlane เพราะผมไม่ค่อยมีตัว offlane แล้วก็ตัวโรมมิ่งได้เพิ่มตัวนึงด้วย ไบรอนผมก็มี skin ใหม่ด้วยเป็น skin ที่แบบ จะต้องเติมเพชร วี ไอ พี ถึงจะได้เติมคูปองสิบคูปองจะได้ ครับผมมา ผมก็จะได้ตอนแรกมีสิบคูปองนะครับผมแต่ผมใช้ไปละ ต้องใช้อะผมอะ กดผิด โอเคเวลสิบ อืมโอเค ว่าหลังๆนี่จะเจอคนบ่อยมาก คือช่วงนี้คือเจอแต่คนนะแต่ก็พอปรับสภาพได้อยู่ อ๋อ ปึ๊บ โหระบบเลือกเทลมาเองเลย จะเล่นอะไรดีได้เล่นโรมเหรอได้เล่นแครี่เหรอ ต้นไม้ โอเคงั้นเลือกสจวตแล้วกันตัวมั่นใจ คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมมั่นใจมากในแรง คือตัวเนี้ยมันสามารถเล่นได้ทุกสถานการณ์มาก สจวตคือเป็นตัวที่สามารถเล่นได้ทุกสถานการณ์มาก รูนก็จะเป็นรูนเจาะร้อยแล้วก็ใส่สองอันนั้นไปด้วย Assassinate กับ Dragon Claw ไปด้วย ใส่รูนเจาะร้อยนั่นแหละ ไปหาใน YouTube เอาก็ได้ รูนเจาะร้อยแต่ผมยังไม่ได้ถึงร้อยเทื่อ พร้อมกับไอเทมที่แรงที่สุดของตัวละคร
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
คือเป็นไอเทมที่แรงที่สุดของต้นไม้เอ้ยของอันนี้ด้วยสจวต
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พาเราเป็นเคนว่ะ ให้ เอา เกมปิงกันจังหวะนี้ดูปิงดิทุกคน โดน ให้รองเท้าตีเร็วละ เกมมันปิงอ่ะ ครับตามสุดแล้วนะปิง ครับ
First blood!
แรดมันมาว่ะเฮ้ย
An ally has been defeated.
เอาเอาละเอาละ เกมปิงอีกละอ๋อ เออเอาเข้าไป เกมปิงเกมเอ๋อ อืม โอ้ยปิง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  เฮ้ยไปเห็นได้ไง
An enemy has been defeated.
เอฟ พี เอส ผมร่วงวูบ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 เลย หนึ่งนะ เอาไปเลยสูงแป๊บหนึ่ง เออคือ frame rate ผมร่วงอ่ะดูทุกคน ดู frame rate ผมดิดู frame rate ผมดิ frame rate ผมร่วงยับยับเลย คือด้วยความที่ frame rate มันต่ำอ่ะไม่รู้ไม่รู้
An enemy has been defeated.
ถอยต้นไม้ถอยต้นไม้ถอยนี่แม่ง Butterfly ฮะ โอ้ย ping
An ally has been defeated.
โอ้ ยปิง
You have been defeated.
เกม ping อ่ะเอ อ ผมปรับ frame rate ให้มันต่ำแล้วนะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
คือปรับเป็น frame rate สูงแล้วนะเนี่ย
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Ultimate.
เฮ้ยกำลังปรับค่าสัญญาณอยู่ เอา เอาเกมเออดูทุกคนดู ช่วงนี้เน็ตผมไปเลยก็ไม่รู้ช่วงนี้ บางทีอยู่เน็ตก็หลุดไปเองเฉยเลย โอ้ย เดี๋ยวนึงนะขอคัสตีม ทำค่าก็เรียบร้อยโดนกับบอตบ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย อุ้ยแรงไอ้เหี้ย
You have defeated an enemy.
ฮันลอนมาแล้วมาฮันลอนมาแล้ว
Double kill. Onslaught.
เราแค่แต่ว่ามันกากเลยจริงๆแม่งเป็นคนไอ้ โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหบัตเตอร์ไฟโดนต้นไม้ตบเกือบตายอ่ะที่จะว่าเอาดู บัตเตอร์ไฟโดน
Your team has destroyed a tower.
โดนต้นไม้ตบเกือบตุย อ่ะ โอ้ยปิง นี่นะขอปรับ frame rate
Bloodbath. An ally has been defeated. You have been defeated.
เฮ้ยเล่นไม่ ได้เลย
Your team has destroyed a tower.
stream ทีนี้ขอ